สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ pierrot 23 channel นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะผมอยากจะมาจัดอันดับในจักรวาล Fate กันนะครับซึ่งวันนี้ผมขอหยิบยกฉากต่อสู้สุดมันในจักรวาล Fate มาก็แล้วกันต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่านอกจากเนื้อเรื่องที่สุดของ Fate ภาคต่างๆแล้วฉากแอคชั่นของแต่ละภาคเนี่ยมันก็มีทีเด็ดและทำให้เราว้าวได้เสมอนะครับวันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาจัดอันดับ 10 ฉากต่อสู้สุดมันใน Fate กันนะครับมันจะมีฉากอะไรบ้างนะครับผมเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับที่ 10 เปิดฉากอย่างเร้าใจ เริ่มกันมาที่ฉากต่อสู้แรกๆของอนิเมะ Fate Stay Night Unlimited Blade Works กันเลยนะครับ ฉากนี้เนี่ยจะเป็นการต่อสู้กันระหว่างอาร์เชอร์และก็แลนเซอร์นะครับที่ลานกีฬาของโรงเรียน คือแลนเซอร์เนี่ยไล่ลินที่เป็น master ของสงครามจอกเนี่ยมาก่อนนะครับ รินเนี่ยเห็นท่าไม่ดีเลยเรียกอาร์เชอร์มาช่วย จากนั้นเนี่ยทั้งสองก็ได้เจอหน้ากันแลนเซอร์บอกเลยเป็นอาร์เชอร์ก็รีบๆหยิบธนูเนี่ยมาใช้เป็นหลักได้แล้วอาร์เชอร์คงงงอ่ะคงคิดว่าอาร์เชอร์บ้านพ่อมึงอะอาร์เชอร์ที่ไหนเนี่ยเขาใช้ธนูกัน แล้วอาร์เชอร์เนี่ยก็ใช้ดาบคู่เหมือนเดิม แล้วก็ได้วาดลวดลายการต่อสู้กันแบบโคตรมันเลยนะครับ การต่อสู้ของอาร์เชอร์แล้วก็แลนเซอร์ครั้งแรกนะครับ จนรินเนี่ยแบบอึ้งไปเลยนะครับ ว่านี่นะหรือคือการต่อสู้ของ Servant ทั้งสองเนี่ยได้ต่อสู้กันไปเรื่อยๆอาร์เชอร์นี่ดาบหักแล้วดาบหักเล่านะครับแลนเซอร์ก็โจมตีไม่พักนะครับ เรียกได้ว่าผลัดกันรุกผลัดกันรับกันอย่างมันเลยแหละ จนกระทั่งการต่อสู้ของทั้งสองคนมาถึงจุดไคลแม็กซ์ที่แลนเซอร์เนี่ยใช้โฮกุหรือท่าไม้ตายแล้ว แต่ถูกหยุดลงซะก่อน โดยมีไอ้โง่คนหนึ่งหัวแดงนะครับที่แม่งไม่ยอมกลับบ้านนะครับ จนตัวเองเนี่ยโดนกระซวกตายคาชั้นเรียน ฉากนี้เนี่ยถือว่าเป็นฉากที่สร้างความประทับใจแรกได้ดีมากเลยครับ เป็นฉากต่อสู้ครั้งแรกในตอนศูนย์ของภาค Unlimited Blade Works แล้วนะตอนที่มันมาใหม่ๆนะครับที่ต้องดูรายสัปดาห์เนี่ยผมจำได้เลยว่าดูฉากต่อสู้เนี่ยเยอะมากเลยครับฉากนี้นะคือมันสุดยอดมากเลยการเคลื่อนไหวของแอนิเมชันทั้ง2ตัวละครมันสื่อเลยว่าแอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยไม่แปลกแน่ๆนะครับอันดับที่ 9 ครั้งแรกของอิริยาฉากนี้เนี่ยจะอยู่ในเรื่อง Fate Kaleid Liner Prisma อิริยานะครับที่ตอนแรกนะครับผมบอกตรงๆเลยว่าดูเรื่องนี้เพื่อฮีลจิตใจนะครับคิดว่าไม่น่าจะมีพิษมีภัยอะไรมากนะครับคงเป็นแนวสาวน้อยเวทมนต์ธรรมดาธรรมดาที่เนื้อเรื่องไม่ได้เข้มข้นอะไรนะครับแต่พอได้ดูมาถึงฉากนี้เนี่ยต้องมอง Fate อิริยาใหม่เลยนะครับคือฉากนี้เนี่ยจะเป็นฉากที่พวกสาวน้อยเวทมนต์เนี่ยทั้งอิริยาและก็มิยุเนี่ยจะไปเก็บการ์ดเซเบอร์กันแต่เซเบอร์ที่พวกเขาเจอเนี่ยดันเป็นเซเบอร์อัลเตอร์ที่มันเป็นศัตรูประเภทแกร่งผิดปกติปกติทั้งคู่เนี่ยทั้งมิยุและก็อิริยาเนี่ยจะสามารถชนะได้แบบสบายๆอยู่แล้วนะครับแต่พอมาเจอตัวนี้นะครับผมคือสู้ไม่ได้เลยนะครับแม้แต่รินแล้วก็ลูเวียเนี่ยมาช่วยด้วยการเป็นสาวน้อยเวทมนต์แล้วเนี่ยก็ไม่สามารถสู้ได้นะครับพอเข้าตาจนจริงๆเนี่ยก็เหมือนกับว่าพลังของอิริยาเนี่ยก็ตื่นขึ้นแล้วจากนั้นเนี่ยเธอก็ได้ install การ์ดเข้าร่างกายโดยตรง คราวนี้เธอกลายเป็น Servant ซะเองเลย โดยใช้พลังของการ์ดอาร์เชอร์ เพลงประจำตัวนี้ถึงกับมาเลยนะครับ บอกเลยว่าขนลุกมากตอนเห็นฉากนี้ครั้งแรก อิริยาเนี่ยได้สู้กับเซเบอร์อย่างเต็มที่ ใช้ดาบฟันโคตรมันนะครับ บวกกับเพลงประกอบประจำตัวอาร์เชอร์อีกครับ เป็นอะไรที่ perfect มาก แล้วก็ได้เห็นฉากที่ทั้งสองคนเนี่ยใช้โฮกุ เซเบอร์ก็ใช้เอ็กคาลิเบอร์มอร์แกน อิริยาก็ใช้เอ็กคาลิเบอร์ เป็นฉากต่อสู้ที่มันจริงนะสำหรับฉากนี้ในเรื่อง Fate อิริยานะครับ พอหลังจากนั้นเนี่ยผมก็รู้เลยว่า Fate อิริยาเนี่ยมันไม่ใช่ Fate ภาคที่เราจะมาดูเพื่อพักสมองจากภาคหลักอีกต่อไปแล้ว Fate ภาคนี้เนี่ยมันมากๆเลยนะครับผมยิ่งซีซั่นหลังๆเนี่ยคือเนื้อเรื่องเดือดมาก เป็นอีกภาคที่ควรหยิบมาดูแล้วสำหรับ Fate อิริยานะครับอันดับที่ 8 ชิโร่ตื่นแล้ว เป็นอีกหนึ่งฉากที่บิวอารมณ์คนดูได้ดีมากๆครับ ของฉากต่อสู้ฉากนี้ในภาค Unlimited Blade Works นะ เริ่มจากพวกชิโร่เนี่ยจะไปดักตี master ของแคสเตอร์นะครับ มารู้ที่หลังว่าเป็นอาจารย์ที่อยู่ในโรงเรียน จากนั้นเนี่ยอาจารย์แกก็วาดลวดลายความสามารถการเป็นนักฆ่าเก่าเลยครับ อัดเซเบอร์ซะยับเลยครับ ทั้งกระทืบครับ ทั้งใช้หมัด flicker นะครับ ทั้งบีบคอ เซเบอร์บอกนี่กูเป็น Servant จริงเปล่าวะ เจอคนธรรมดาอัดเละขนาดนี้นะครับ แล้วก็ซัดเซเบอร์กระเด็นติดกำแพงเลยนะครับ และเขาเนี่ยก็ไปอัดรินต่อนะครับ หมัดเดียวนอนเลยนะครับ ส่วนชิโร่เอาดาบไม้เสริมพลังไปสู้ สุดท้ายก็โดนอาจารย์สวนมาแทบแตกเลยนะครับ แต่สุดท้ายนะพลังพระเอกทำงานนะครับ พอมีคนต้องปกป้องเนี่ยทำเป็น act เลยนะครับ แล้วก็ใช้พลังได้เฉยครับ เทรสออนไปทีนะครับ เรียกอาวุธออกมาใช้แล้วก็เก่งขึ้นมาซะงั้นเลยครับ อยู่ดีก็รับการโจมตีของอาจารย์ได้หมดเฉยนะครับ skill พระเอกเนี่ยได้ทำงานแล้วนะตอนนี้นะ แต่การต่อสู้ก็หยุดลงซะก่อน เพราะว่าเซเบอร์ได้สติกลับมา แล้วจะเข้าไปฟันอาจารย์นะครับ สุดท้ายอาจารย์ก็บอกให้แคสเตอร์เนี่ยถอยทัพกลับไปก่อน แล้วฉากต่อสู้ของช่วงนี้ก็จบลงสำหรับฉากนี้เนี่ยที่ผมชอบเลยคืออยู่ดีๆเนี่ยชิโร่มันก็นึกจะเก่งก็เก่งซะงั้นเลยนะครับ แล้วก็มีเรื่องเพลงประกอบของตอนที่ชิโร่ใช้พลังครั้งแรกอีกด้วยนะครับ คือเพลงประกอบโคตรดีนะครับ เข้ากับฉากจัดๆเลยนะครับ ชอบจริงนะครับฉากนี้นะครับ ดูกี่ทีก็ขนลุกจริงๆนะ อันดับที่ 7 วิ่งไปอย่าหยุด ฉากนี้จะอยู่ใน Fate Heaven's Feel ภาค1นะครับ เป็นฉากที่แลนเซอร์นะครับ แกกำลังตามหาคนร้ายที่ก่อคดีแถวๆนั้นนะครับ สรุปที่แกเจอ assassin นะครับ แล้วพวกเขาก็วิ่งไล่ล่ากันนะครับ ฉากไล่ล่าเป็นฉากที่มันจริงๆนะครับ คือแลนเซอร์เนี่ยแกวิ่งใส่สุดจัดๆเลยนะครับ แล้วระหว่างไล่ล่าก็มีการต่อสู้กันนะครับ ฉากต่อสู้ก็เป็นอะไรที่เด็ดมากนะครับ ได้เห็นการโชว์ท่าของ assassin เต็มๆ ทั้งหลบหอกพี่หมา และมีการโจมตีสวนกลับไปด้วย รุกรับกันมันมากเลยฉากนี้นะครับ และที่ผมทึ่งอีกอย่างหนึ่งของฉากนี้ก็คือคนขับรถบรรทุกครับ คือมึงไม่คิดจะเบรกรถอะไรเลยเหรอเนี่ย ไม่คิดจะมองกระจกหลังหน่อยเหรอ มีทั้งรถระเบิดนะครับ มีทั้งไอ้บ้าใส่ชุดสีฟ้าที่วิ่งตามรถมา ฟันรถจนพังไปหมดแล้วยังไม่เบรกเลยครับ คือต้องนิ่งขนาดไหนวะนั่นน่ะ หรือเขาจะใส่หูฟังอยู่ไม่ได้ยินเสียง แต่ก็แปลกอยู่ดีครับ ขับรถใส่หูฟังเนี่ย มันจะมีสมาธิมองถนนมองรถเหรอเนี่ย คือแบบไม่คิดจะหยุดเลยเหรอ สุดท้ายเนี่ยแลนเซอร์กับแอสซินเนี่ยก็สู้กันไปกันมานะครับ จนรถพังไปเลยนะครับ รถเนี่ยถึงจะหยุดนะครับ แล้วทั้งสองคนเนี่ยก็ไล่กันต่อไป ไล่กันไปในป่าเลยครับ ตรงบึงน้ำที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงจุดไคลแม็กซ์ของ part ต่อสู้ของ part นี้แล้วที่ทั้งสองคนเนี่ยต่างก็ใช้โฮกุกันนะครับ แอสซินเนี่ยใช้ซาบานิยานะครับ แลนเซอร์ก็ใช้เกโบละ แต่โทษทีนะแอสซินแตะหน้าอกแล้วสร้างหัวใจของแลนเซอร์ได้ก่อนนะครับ และสุดท้ายแลนเซอร์ก็โดนหัวใจตายไป และก็เป็นอีกครั้งนะครับที่แลนเซอร์ได้ตายไปอีกแล้วนะครับ อันดับที่ 6 ยำรวมมิตร ฉากนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นฉากต่อสู้แรกๆของอนิเมะ Fate Zero เลย คือฉากนี้เนี่ยที่ว่ายำรวมเนี่ยคือเริ่มจากเซเบอร์เจอกับแลนเซอร์อยู่นะครับ ไปไปมาๆนะครับไรเดอร์โผล่มานะครับ ไปไปมาอีกครับเบอร์เซอร์เกอร์ก็โผล่มาอีกและสุดท้ายกิลกาเมสก็โผล่มาอีก แล้วไหนจะมีแอสซินที่คอยดูอยู่ห่างๆรวมถึงแคสเตอร์ด้วย จะว่าก็ว่านะครับมันรวมคลาสทุกคลาสมาอยู่ใน fight เดียวเลยนะครับ คือฉากนี้ตอนเซเบอร์กับแลนเซอร์สู้กันเนี่ยก็มันแล้วนะ แบบได้เห็นวิธีการต่อสู้ของแลนเซอร์แบบเท่ๆ เซเบอร์ก็โชว์ปฏิกิริยาสุดยอด ไรเดอร์ก็โผล่มาโชว์รถม้าไปทีนะครับ กิลกาเมสก็ล่อกับเบอร์เซอร์เกอร์อยู่ ซึ่งตอนเบอร์เซอร์เกอร์มาเนี่ยคือแบบเท่จัดเลยนะ มีโชว์ทักษะการต่อสู้ขั้นสุดอีกด้วย เท่จัดจริงๆนะทำเอากิลเมสเนี่ยถึงกับหัวร้อนที่เบอร์เซอร์เกอร์เนี่ยหลบการโจมตีได้หมด เป็นฉากต่อสู้ที่รวมอะไรหลายอย่างได้ดีมากๆทำให้ช่วงแรกของการดู Fate Zero เนี่ยมันเอาอยู่จริงๆ คือคิดเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยดูได้ยาวแน่ๆเลยครับพอเปิดด้วยฉากนี้นะ อันดับที่ 5 ลังเลเท่ากับตาย ฉากนี้เป็นฉากต่อสู้ขั้นไคลแม็กซ์ของภาค Unlimited Blade Works และเริ่มแต่ชิโร่เนี่ยร่ายโฮกุ อันกายานั้นหรือคือซาตาแล้วครับ โคตรจะเท่เลยนะครับ แล้วทั้งคู่เนี่ยเข้าไปต่อสู้กันใน Unlimited Blade Works ชิโร่ก็โชว์เลยครับ สู้กับ Gates of Babylon ปัดป้องดาบของกิลเมสได้หมดนะครับ เก่งขึ้นมาซะงั้นนะครับ อย่างว่านะครับเด็กมันมั่นใจนะครับ และเพลงประจำตัวก็ขึ้นมาเลยนะครับ ทั้งสองคนก็ได้สู้กันฟันดาบกันป้งเป้งป้งเป้งเลย จนกิลเมสเนี่ยเริ่มจะเอาจริงแล้ว แต่เอาจริงไม่สุดนะครับดันไปพลาดท่าลังเลที่จะใช้ AR ซะงั้นนะครับ ถ้าใช้แต่แรกก็จบแล้วนะครับ สุดท้ายก็โดนเด็กกระโปกนะครับ ฟันตัวเองแขนขาดหนำซ้ำไม่พอโดนจอกแดกอีกนะครับ สุดท้ายจบด้วยการโดน headshot ที่หัวนะครับ ราชาวีรชนเนี่ยโคตรอนาถเลยครับ เพราะการที่ตัวเองแหละลังเลเพียงนิดเดียวจริงๆนะสำหรับฉากนี้ อันดับที่ 4 ขอไปตั้งท่ามาจากบ้านก่อน ก็ยังอยู่ในภาค Unlimited Blade Works นะ ซึ่งฉากนี้นะมันติดตาตรึงใจผมอย่างมากนะครับ เป็นการต่อสู้กันระหว่างแลนเซอร์และก็อาร์เชอร์ครั้งที่ 2 นะครับ ที่คราวนี้นะครับมาโชว์ความสามารถกันอย่างเต็มสูบ ใส่กันยับยับเลยครับ ใส่กันไปกันมาเนี่ยจนต้องมาใช้โฮกุกันละ ซึ่งแลนเซอร์เนี่ยขอพื้นที่หน่อยนะครับ ถอยหลังไปนะครับ เตรียมตั้งท่าใช้โฮกุ คือแบบเตรียมพุ่งมาจากบ้านเลยอะถอยไปสุดจริงนะครับ แล้วพี่แกก็พุ่งขึ้นไปบนฟ้า พร้อมปาเกโบลงมา อาเชอร์เนี่ยไม่หลบนะครับ เพราะหลบไม่ได้นะหอกเกโบเนี่ยเมื่อเล็งและปาไปแล้วนะครับ มันจะพุ่งไปหาศัตรูแน่นอนนะไม่มีพลาดเป้า อาเชอร์เลยใช้โล่ 7 ชั้นโลไออัสนะครับกันไว้ แล้วก็กันได้ว่ะ แต่ร่างกายเนี่ยก็บาดเจ็บหนักเลยครับศึกครั้งนี้เนี่ยอาเชอร์ถึงจะไม่ตายนะครับ แต่ก็เป็นชัยชนะของแลนเซอร์ เพราะอาเชอร์เนี่ยไม่มีไพ่ตายอะไรแล้ว และการต่อสู้ของทั้งสองคนก็จบลงนี้ โดยเป็นชัยชนะของแลนเซอร์นั่นเองนะครับ อันดับที่ 3 เอามือปัดกระสุน ฉากนี้เนี่ยเป็นฉากต่อสู้ที่ใครหลายๆคนเนี่ยยอมรับว่าเป็นฉากต่อสู้ระดับสุดยอดของจักรวาล Fate เลย เป็นฉากการต่อสู้กันระหว่างเอมิยะคิริซึงุกับโคโตมิเนะคิเรนะครับที่ทั้งคู่เนี่ยเป็นนักเวท แต่การต่อสู้ของทั้งคู่เนี่ยคือสนุกกว่าตอนเซอร์แวนสู้กันซะอีกนะครับ ทั้งสองคนเนี่ยจะสู้กันในคลังลับของแบทแมนนะภาคคริสเตนเบลด้วยนะ คือ 2 คนนี้อารมณ์แบบศัตรูที่ตัวเองเนี่ยเล็งไว้นานแล้วครับ มาเจอหน้ากันต่างคนต่างก็เล็งไว้แล้วว่าไอ้หมอนี่เนี่ยฉันต้องจัดการให้ได้ พอมาเจอกันก็ไม่ผิดหวังจริงๆคิริซึงุเนี่ยก็งัดท่าต่างๆนะมาใช้ ใช้ปืนยิงบ้างครับใช้ Time Alter เพิ่มความเร็วของตัวเอง ฝั่งคิเรก็ใช้ความสามารถของเขานะครับผมใช้ Black Key ใช้พลังเวทจากเรจูมาช่วยด้วย สู้กันไปกันมาเนี่ยคิริซึงุเนี่ยไม่ไหวละเลยใช้กระสุนต้นกำเนิด ที่มันสามารถยิงทะลุเวทได้ใส่คิเรนะครับตอนแรกคิเรคิดว่าเป็นกระสุนธรรมดานะครับเลยใช้มือปัด แต่ที่ไหนได้นะครับผมเป็นกระสุนพิเศษ เลยโดนไปเม็ดหนึ่งมือที่ใช้รับกระสุนเนี่ยถึงจะใช้การไม่ได้เลยนะครับทั้งคู่เนี่ยผลัดกันต่อสู้กันอย่างสนุกจริงๆนะครับอย่างมันเลยฉากนี้เนี่ยผมชอบฉากที่คิริซึงุเนี่ยใช้มีดแทงคิเรนะครับแต่คิเรเนี่ยรับได้หมดเนี่ยคือโคตรเทพเลยนะอย่างกับฉากในแมทริกเลยครับฉากนี้ยอมรับจริงๆเลยว่ามันจริงนะสุดท้ายการต่อสู้ของทั้งสองคนก็ถูกขัดซะก่อนเพราะสถานการณ์ภายนอกเนี่ยก็กำลังคลายแม็กซ์เหมือนกันนั่นเองแล้วสุดท้ายนะครับผมคิริซึงุก็ได้ทีนะครับยิงหัวคิเรดับไปเลยนั่นเองสำหรับฉากนี้นะอันดับที่2ไรเดอร์คิกฉากนี้เนี่ยก็มันเหมือนกันนะด้วยคุณภาพของอนิเมะและการต่อสู้ของเซอร์แวนระหว่างไซเบอร์อัลเตอร์กับไรเดอร์นะครับฉากนี้เนี่ยนอกจากความมันของการต่อสู้แล้วอีกอย่างหนึงก็คือในที่สุดนะเราก็ได้เห็นฉากต่อสู้เท่ๆจริงๆจังเนี่ยของไรเดอร์ในอนิเมะสักทีนะครับหลังจากภาคก่อนเนี่ยไม่เห็นเลยไม่เห็นไม่พอนะครับโดนหักคอหมุนไปอีกนะครับคืออนาถเลยนะสำหรับไรเดอร์แต่พอมาภาค Heaven's Feel Part 3เนี่ยภาคนี้คือภาคโชว์ของของไรเดอร์เลยแหละจะได้เห็นไรเดอร์เนี่ยฟัดกับเซเบอร์อัลเตอร์อย่างมันเลยนะครับใช้เนตรมานะครับผมใส่เซเบอร์อัลเตอร์ต่อสู้กันทีเนี่ยพื้นในถ้ำแตกหมดเลยครับแล้วผมก็สงสัยเลยครับว่าถ้ำเนี่ยมันต้องใหญ่มากๆแน่ๆเพราะฉากต่อสู้ของไรเดอร์แล้วก็เซเบอร์เนี่ยคือไรเดอร์เนี่ยวิ่งยับเลยครับแถมตอนหินแตกเป็นเศษๆเนี่ยก็ไล่ฟันกันยับเหมือนกันนะครับเหมือนไม่ได้อยู่ในถ้ำเลยนะเหมือนไปอยู่ดาวไหนก็ไม่รู้นะครับแต่ฉากนี้ก็มันจริงๆนะชอบช็อตไรเดอร์ถีบใส่เซเบอร์เนี่ยโคตรสะใจเลยครับแต่สุดท้ายก็ยังสู้เซเบอร์ไม่ได้จนได้ไอหัวแดงนะมาช่วยเป็นโล่ให้แป๊บหนึ่งนะแล้วก็ได้เห็นโฮกุของไรเดอร์แบบอลังการสักทีนะสุดมากจริงนะสำหรับฉากนี้นะคนอวยไรเดอร์นี่คือแบบน่าจะฟินน้ำตาแตกกันเลยนะสำหรับฉากนี้นะเป็นฉากต่อสู้ที่โคตรดีเลยนะครับเอาละแล้วก็มาถึงอันดับที่1กันแล้วนะครับที่ผมยกให้เป็นฉากต่อสู้สุดมันสำหรับผมเลยนะครับฉากนี้เนี่ยจะมีชื่อว่า4ดาวเขาสู้กันแบบนี้อันดับที่1นะครับจำได้เลยว่าฉากนี้ตอนดูในโรงเนี่ยแทบจะหยุดหายใจเลยนะครับเพราะแอนิเมชันการต่อสู้เนี่ยมันลื่นไหลมากๆถึงจะเป็นฉากแอคชั่นที่ไม่นานนะครับแต่การทำงานจริงๆเนี่ยที่ได้ฉากต่อสู้นี้มาแบบลื่นไหลอย่างนี้เนี่ยน่าจะกินเวลานานพอสมควรเลยแหละคือต้องปรบมือให้ animator เลยนะครับคือฉากนี้เนี่ยเป็นฉากที่เราจะได้เห็นเบอร์เซอร์เกอร์นะครับสู้กับเซเบอร์อัลเตอร์คืออีริยาเนี่ยสั่งเลยให้เบอร์เซอร์เกอร์เนี่ยเข้าไปจัดการเซเบอร์ซะโดดเข้าไปปุ๊บนะครับโดนสวนกลับออกมาเลยนะครับแล้วก็โดนลากไปฟันตัวขาดนะครับตอนแรกคิดว่าจะจบแบบนี้นะครับแต่โทษทีป่ะใส่ซีบอลมานะครับผมมีกัดอยู่นะครับฟื้นมาได้นะครับแต่ไม่ทันอะไรก็โดนจับอีกนะครับอีริยาเลยตะโกนเรียกเบอร์เซอร์เกอร์ในตำนานนะครับพลังหมีของปาเฮอร์เนี่ยก็ตื่นขึ้นมาเลยครับถีบเซเบอร์อัลเตอร์สักกระเด็นแล้วเข้าไปซัดกันรัวๆนะครับเบอร์เซอร์เกอร์นี่ตายแล้วตายอีกแล้วกดกัสกันรัวๆเลยครับคือซัดกันยับจริงสำหรับฉากนี้นะครับโชว์ของกันจัดๆนะครับเพลงประกอบก็มันอีกนะครับผมถือเป็นฉากแอคชั่นต่อเนื่องที่โคตรมันเลยนะสำหรับฉากนี้ อย่างที่บอกครับตอนดูในโรงเนี่ยผมนี่เหมือนลืมหายใจไปเลยตั้งใจดูสุดๆเลยสำหรับฉากต่อสู้ฉากนี้นะครับผมเลยยกให้ฉากนี้เนี่ยเป็นฉากต่อสู้สุดมันอันดับหนึ่งใน Fate ที่ผมได้ดูมาเลยนั่นเองนะครับก็เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับ10ฉากต่อสู้สุดมันของจักรวาล Fate นะมีฉากไหนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงเนี่ยหรืออยากจะยกฉากมันฉากไหนมาเล่าเนี่ยก็คอมเมนต์บอกมาในคลิปได้เลยนะครับเพราะว่าในจักรวาล Fate เนี่ยมันก็ยังมีฉากแอคชั่นมันๆอีกหลายฉากนะครับผมที่ผมเนี่ยยังไม่ได้หยิบยกขึ้นมานะครับก็ช่วยบอกผมหน่อยละกันว่ายังมีฉากไหนอีกที่ทุกคนเนี่ยคิดว่ามันนะครับส่วนคลิปนี้คงมีเท่านี้นะผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับส่วนใครดูคลิปนี้แล้วชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ให้ผมกันคนละ1ครั้งด้วยนะครับและใครเนี่ยอยากติดตามผมเพิ่มเติมก็มาติดตามมาได้ที่แฟนเพจ Facebook ของผมเลยนะครับผมคลิปนี้เนี่ยก็คงมีเท่านี้นะผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันนะครับ